สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในหัวข้อทำอย่างไรนะครับ ถ้าเรามีรูปบ้านโครงการเพียง 3 รูป ทีนี้ปัญหาคือว่าเวลาเราจะนำไปทำเป็นรูปโบชัวเนี่ยนะครับ ลักษณะรูปภาพควรจะเป็นอย่างไร ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ก็คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ารูปภาพเนี่ยนะครับ เราควรจะยิงแบบอัลบั้ม นั่นหมายความว่าเรามีรูปภาพทั้งหมด 3 รูป เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องกำหนดขนาดรูปภาพที่1นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรูปภาพที่ 1 เราควรจะต้องกำหนดขนาด 1,200 คูณ 600 พิกเซลนะครับ เพื่อที่จะทำให้รูปภาพทั้งหมด 3 รูปเนี่ยจัดสัดส่วนได้อย่างสวยงาม ก่อนที่เราจะนำไปยิงแอดโฆษณานั่นเอง วิธีการก็คือเตรียมรูปภาพทั้ง 3 ภาพที่เราจะทำการตกแต่งต่อมาให้เราไปที่ Canva เหมือนเดิมครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อทุกท่านเข้ามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้ไปที่คำว่ากำหนดขนาดเองตรงนี้นะครับ ตั้งขนาดไซส์ให้ได้ 1,200 คูณ 600 พิกเซล เพราะเราจะกำหนดขนาดเพียงรูปที่ 1 รูปเดียวเท่านั้น ขนาดความกว้าง 1,200 นะครับ ความสูงอยู่ที่ 600 พิกเซล กดสร้างงานออกแบบ เราจะได้รูปที่มีสัดส่วนสมบูรณ์แบบ ทุกท่านก็สามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพเนี่ยนะครับ insert เข้ามาในโปรแกรมได้เลย กด Open นะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชอ้วนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ